ซึ่งอาวุธเหล่านี้จะได้กระทำให้ สมรรถภาพของกองทัพไทยมีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น
เพราะซอยเนี่ย ออกเดินหอพักแล้วก็เดี๋ยวเรามาเนี่ย ทานฟรี กำไรบานเลย
都営新宿線各駅停車本八幡行きです。終点本八幡。
สวัสดีครับทุกท่าน รอสักครู่นะฮะเสียงดังมากๆนะฮะ นี่เลยครับเรามาถึงสถานี ที่อยู่ใกล้ๆกับ บ้านเก่าของจอมพล ปนะฮะในสมัยที่ท่านอยู่โตเกียวนะฮะ เราโผล่มาที่นี่นะฮะก็คือเป็น Ministry of Defense District Gate นะฮะก็คือ กระทรวงกลาโหมนะฮะผมโอ้วันนี้เราได้มากระทรวงกลาโหมด้วยนะฮะ มาดูงานไหมก็ไม่ได้มาดูงานที่นี่นะฮะใจเย็นนะฮะก็มาเยี่ยม บ้านจอมพล ปเฉยนะฮะโอเคนะโอเคเดี๋ยวผมขอเดินไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะ ค่อยว่ากันนะฮะ โอเคครับผมเพิ่งขึ้นมาจากสถานีนะฮะ โอ้รอบๆนี้ดู ขลังนะฮะ ดูเก่าแก่เลยนะฮะ นี่นะครับผม ก็จากสถานีเดินไป บ้านของท่านนะฮะประมาณไม่เกิน5 นาทีนะฮะถึงนะฮะ โอ้นี่ฮะ ผังเมืองที่นี่ดีมากนะครับผมญี่ปุ่น หาไปที่ไหนก็ง่ายหมดนะฮะมีรถไฟฟ้า ฟุตบาทก็สวยนะฮะเนี่ยฮะ เดินสบายนะฮะอากาศดี นี่ครับผม โอ้ ผม นี่นะฮะเห็นไหมครับ ที่เก่ามากโอ้นี่นะครับผมตึกนี้ครับ ตึกเขียวนี่นะฮะ นี่นะครับผม บ้าน ในอดีตเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นบ้าน นะครับผมบ้านที่อยู่อาศัยนะครับผมบ้านของท่านจอมพล ปพิบูลสงครามนะฮะ ตอนที่ท่านอยู่โตเกียวนะฮะ เขตนี้ เป็นเขตชินจูกุนะฮะก็คือชินจูกุใหญ่มากถ้าจะระบุเลยเนี่ย ยากมากๆนะฮะใหญ่มากๆโอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามันคือตึกอะไรนะฮะ แต่คือเราจะไม่ถ่ายข้างในนะผมได้ตกลงกับเจ้าของตึกไว้แล้วว่า จะถ่ายแค่ข้างนอกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นโรงแรมแล้วก็ เป็นที่ส่วนตัวด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ นี่นะครับเป็นตึกสูงเลยนะฮะเป็นโรงแรมนะครับผมชื่อ S Inn นะฮะ นะครับ S Inn นะครับแล้วก็เป็นโรงแรมนะฮะแล้วก็มีอาหารขายนะฮะดูกันดูสิ เนี่ยอาหารสเปนนะฮะ โอ้เป็นมีอาหารสเปนขายอ่ะเดี๋ยว ดูสินี่นะครับผม เป็นลักษณะโรงแรมเก่านะฮะคาดว่าน่าจะสร้างช่วงยุค 70 80 นะฮะ เนี่ยครับที่แห่งนี้นะฮะเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูเราไปเหยียบเราไปดูข้างในสักนิดหนึ่งนะฮะไม่เป็นไร นี่นะครับ ตรงนี้เป็นทาง นี่คือเข้าไปในตึกนะฮะเราเข้าไปในตึกไม่ได้นะฮะ นี่ครับลักษณะ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพาชมรอบๆก่อนแล้วกันนะฮะ ก็นี่นะครับผมจุดนี้นะฮะ บ้านของจอมพล พิบูลสงครามนะฮะจุดนี้เลยนะฮะเนี่ยครับ S In นะฮะ นี่นะครับแล้วก็ข้างๆจะเป็นที่จอดรถนะฮะ แล้วก็เป็นอพาร์ตเมนต์ด้วยนะฮะ โอ้นี่ฮะมีร้านอาหารเก่าแก่ไม่รู้ว่าร้านนี้เก่า ไม่รู้ว่าท่านจอมพลเคยมากินหรือเปล่านะฮะ มันเก่ามากเลย รู้สึกจะเป็นเดี๋ยวนึงนะ อ๋ออิซากายะนะฮะ อิซากายะเน้นไปที่สาเกนะฮะนี่นะครับผม ขออภัยด้วยนะผมอ่านคันจิไม่ออกนะฮะ นี่นะครับผม เป็นบาร์นะฮะหรือเป็นบาร์เนี่ยโอ้บ้านนึงฮะ โอเคนะฮะ มี ชุดเซ็ตนะฮะโอเค นี่นะครับนี่ผมไม่รู้ว่าตึกนี่มันกี่ปีอ่ะแต่ถ้าสมมติ สร้างขึ้นยุค 60 เนี่ยคาดว่าน่าจะทันช่วงที่ท่านอยู่แถวนี้ไม่แน่ใจนะฮะ ร้านปิดอยู่ไม่งั้นผมก็จะไปถามนะอ่ะเดี๋ยวเดินอีกสักเล็กน้อยนะอ่ะ มีรูป เด็กนะฮะ นี่ครับชินจูกุซิตี้นะฮะ นี่ครับผม อเมริกานะครับผม ญี่ปุ่นนะฮะเขาเป็นเพื่อนกันนะฮะก็ โอเคเราจะไม่พูดว่าอเมริกาเป็นทาสใครหรืออะไรนะฮะโอเคนะฮะโอเค เดี๋ยวอีกสักเล็กน้อยกันฮะไหนๆก็มาแล้วเก็บบรรยากาศนิดนึงแล้วนี่ครับ เลยบ้านท่านไปก็ เป็นตึกออฟฟิศ เนี่ย ครับ โอ้ตึกเก่ามาก โอ้อันนี้คาดว่าจะเป็นบริษัทครับผม โอเคนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้าน หลังบ้านจอมพล ปกันนะฮะตรงนี้น่าจะเป็นด้านหลังนะฮะ โอเคน่าจะใช่นะฮะหลังบ้านนะฮะ โอ้ นึกภาพไม่ออกเลยครับว่าเมื่อก่อนตรงนี้เคยเป็นบ้านคนนะฮะ เดินขึ้นไปก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะฮะแล้วก็ร้านอาหารตรงนั้นนะฮะ นี่ครับหลัง โรงแรมนะฮะบริเวณบ้าน จอมพล ปพิบูลสงครามนะฮะ นี่ครับ โอ้ตรงนี้ฮะ นี่ครับ ก็จะเป็นบ้านคนนะฮะตรงนี้ อันนี้ด้านหลังบ้านนะฮะ อันนี้คือตึกนะฮะ ตึก S In นะฮะตึกที่เป็น อดีตเคยเป็นบ้านของจอมพล ปพิบูลสงครามในขณะที่ท่านอยู่โตเกียวนะฮะนี่ด้านหลังนะฮะเห็นไหมด้านหลัง มีจักรยานจอดแล้วก็มีประตูด้านหลังนะฮะแล้วก็ จะมีกำแพงสังกะสีโปสเตอร์แล้วก็ ที่จอดรถจักรยานยนต์นะฮะ แล้วก็ที่จอดจักรยานด้วยนะฮะ นี่นะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นนะฮะ โอเคนะฮะ นี่คือหลังบ้านนะฮะเนี่ย บริเวณนี้เลยฮะ เราดูรอบๆกันอันนี้คือบ้านคนฮะเดี๋ยวผม ไม่ถ่ายแล้วกันนะ นี่ฮะ หลังบ้านก็จะเป็นนี่ฮะเป็น ทางยกระดับนะฮะ มี อย่างที่เราจะรถจักรยานฮะ อันนี้คือบริเวณใกล้ๆกับบ้านท่านนะฮะตรงนี้นะฮะ โอเคนะฮะนี่ครับผมก็ นี่ฮะ โอเคก็นี่ครับผมนี่คือ บริเวณบ้าน ของจอมพล ปพิบูลสงครามนะครับผม นะฮะ ก็ใครที่มาถ่ายหรืออะไรเงี้ยก็ระวังด้วยนะฮะเพราะว่าผมต้องทำเรื่องขอเจ้าของก่อนนะฮะ เจ้าของตึกก่อนนะฮะ ไม่งั้น เราจะถูกดำเนินคดีได้นะเพราะว่าช่วงนี้ ญี่ปุ่นเนี่ยเคร่งมากนะครับ เรื่องถ่ายวิดีโอเรื่องถ่ายไลฟ์อะไรเงี้ยตามห้างตามสถานที่ส่วนตัว กฎหมายเขาแรงมากนะฮะก็ระวังก็ยังไงอย่างน้อยก็ถ่ายรูปก็ได้นะฮะแต่ถ้าถ่ายวิดีโอนานๆก็เขาอาจจะมาทักนะฮะ โอเคนะอ่ะ โอเคผมขอปิดการถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้นะฮะนี่คือบริเวณบ้านจอมพล ปนะอ่ะเดี๋ยว ถ่ายแบบยาวๆให้ดูนะแบบนี้นี่ครับนี่นะ ตรงนี้คาดว่าเมื่อก่อนเป็นบ้านคนนะฮะเนี่ยตรงเนี้ยเป็นหมู่บ้านคนตรงเนี้ย เนี่ย นี่ตรงนี้ด้วยนะฮะที่สังกะสีนะตรงเนี้ย ซึ่งดูจาก สังกะสีตรงเนี้ย น่าจะทันช่วงยุคนั้นนะฮะ คาดว่าอันนี้คือหลังบ้านอันนี้ตรงนี้อาจจะเป็นสวน หลังบ้านท่านแล้วก็อันนี้คือหลังบ้านบริเวณหลังบ้านท่าน คาดว่านะฮะ โอเคนะฮะโอเคก็ตรงนี้หลังบ้านนะครับผมโอเคก็ ขอขอบคุณนะฮะทุกท่านนะที่ติดตามนะครับผมก็ขออภัยด้วยที่วิดีโอล่าช้านะครับผมเพราะว่าต้องรอทางเจ้าของตึกเขา อนุมัติก่อนนะครับยังไงก็ รบกวน subscribe แล้วก็เอาวิดีโอนี้ไปแชร์ ให้เพื่อนมิตรสหาย ด้วยนะครับผมโอเคครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ